เดี๋ยวไถไถไถ แน่ แน่ Remi มิจ๋า มานี่มา เร็ว นี่มา นี่มา เออ มานี่มา อันนี้นะ มา นี่มา นี่มานี่เร็ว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 มา มาเร็ว มาเร็ว นี่ อะไรมาเร็ว เออ มาเร็ว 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 ว้ายค่ะ กระดก กระดกโชว์เลย กระดกโชว์ กระดกโชว์ เออ เก่งจังเลย กระดกอีก กระดกอีก กระดกโชว์ กระดกโชว์ เร็ว กระดกโชว์ จะหมดแล้วลูก จะหมดแล้วลูก อ่ะ เร็ว เก่งเก่ง เออ อ่ะ เร็วจ้ะ อ้าว แฮม แฮม นั่นไง <laughs> จะเอาออกมาทำไม หรือ ไอ้โจด ทำหน้า ทำหน้าอึนอีก ไอ้เจ้าลื้อทำไม ลื้อทำไม หนูยังไม่ต้องใจ กล่องแน่ ลื้อเก่งเหล่า อืม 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 ปัดเก่งนะเดี๋ยวนี้ เอาไปไหน ตกนะ พอละ พอละ พอละ